สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่30เดือน9ปี67นะครับผม สำหรับงวดที่แล้วเนาะงวดก่อนนี้ก็เข้าอยู่นะครับ แต่ว่าจะเข้าเป็นตัวกันนะ ถึงจะเข้าเป็นตัวกัน แต่ก็ยังฟันถูก8 2 1 4 8 3ตัวบน8 2 1 2ตัวล่าง4 8งวดที่แล้วให้8กับ7ฟัน8เจาะเข้าอยู่ เป็นตัวกัน เป็นตัวกันแล้วก็เป็นตัวกลับ มาดูของวันนี้ครับผม ของวันนี้วันที่30วันนี้นะครับ0มา0กับ1 0กับ1นะครับผม07 08 05 17 18 15ตัวกันก็จะมี03 13 02 12นี่ออกไปแล้วเนาะ02เอา19นะ02 19นะครับตัวฟันนะ ตัวฟันคิดว่า0มางวดนี้คิดว่า0 0นะครับผม 07 08 05 17 แล้วก็ 15 นะครับผม ขอให้มีมาเนาะ ขอให้มีศูนย์มา ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับ หวยลาวเลข 2 ตัวครับผม ต่อไปมาดูเลข 3 ตัว เลข 3 ตัวงวดที่แล้วก็เกือบอีกแล้วนะ ได้แค่เกือบ เกือบอีกแล้ว อีกนิดเดียว 3 ตัวก็เน้นที่ 0 0 7 8 0 7 5 0 7 3 0 8 5 0 8 3 0 5 3 เน้นที่ 0 นะครับผม <coughs> โอเคครับผมก็ได้เท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาผมนะก็มีเข้าไม่หลุดนะครับนะไม่ได้เข้าต่อเนื่องนะ ไม่ได้เข้าแบบ เวอร์วังอลังการนะครับผมนะก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างเป็นธรรมดานะถ้างวดไหนหลุดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ